ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้ผมพามาชมปลาสวยงามนะร้านฟ่างฟ่างนะครับช็อปนะครับของเจ๊ฟางนะ โอเค เดี๋ยวไปชมปลาสวยงามกัน ด้านหน้าก็จะมีหินนะฮะ หินตกแต่งตู้ปลานะ ก็ชั่งเป็นกิโลขายนะครับ ด้านนี้ก็พวก นะใยแก้ว พวกใยแก้วนะครับกองอึปลานะ อันนี้ก็วัสดุนะครับ วัสดุกองนะ หินพัมมิส แล้วก็เปลือกหอยอย่างเงี้ย ถังกองก็มีนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูปลาดีกว่า หน้าร้านตรงนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟนะครับ เนี่ย ถุงละ180 บาท ก็สวยๆนะ นี่สุภาพดีนะคึกเลยนะ อันนี้เป็นตะเพียนอินเดียนะ สวยๆนี่ ตะเพียนอินเดีย ตะเพียนแก้วอันนี้ตะเพียนแก้ว สวยนะครับเสือต้อลายเล็กนะครับ นี่สีดีจังตัวเนี้ย อันนี้ก็6ตัว500นะ อันนี้ครับ ปลากดทองคำนี่200 บาทนะ ก็มีน่าจะเป็น10ตัว เสือพ่นน้ำก็มีครับ5ตัว180เสือพ่นน้ำนี่ อยู่กับเสือตอเลยนะ เสือพ่นน้ำเสือตอ เสือตอแม่น้ำโขงครับลายเล็ก อันนี้เสือตอ ตะเพียนหน้าแดง10ตัว350นะครับ แล้วก็ตะเพียนแพลตินัม6ตัว300คาร์ดินัลครับ50ตัว350ประมาณนี้เดี๋ยวไปอีกมุมนะ เนี่ยก็มีอุปกรณ์นะครับ ก็มีฟองกองฟองน้ำนะ อันนี้แบบง่ายๆนะ มีปั๊มมาต่อได้เลยกองได้เลยกองฟองน้ำนี่ง่ายสุดแล้ว ก็ดูตามนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็อ c เซสซอรี่นะติด กองฟองน้ำ มีหลายขนาดนะครับ กระชอนนี่ก็มีหมดนะครับ อันนี้ก็อ c เซสซอรี่ประดับในตู้นะ ครับ โหอันนี้ถือว่าโอเคเยอะเลยนะครับเนี่ย ไม้ประดับตู้ปลาก็มีนะครับ อันนี้ก็แนวปราสาทนะอ c เซสซอรี่นะ มีหมดนะครับ อันนี้ฮะเยอะมาก ชอบแบบไหนก็มาเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ฮะ ฮังก็มีนะครับ เนี่ยมีหมด ร้านนี้น่าสนใจนะใหญ่มาก นะครับ อุปกรณ์ครบครันในการเลี้ยงปลา ตัว diffuser อะไรมีหมดนะครับสำหรับคาร์บอนไม้น้ำ นะครับ เดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะครับ เรามาดูด้านปลาตู้แล้ว อันนี้หน้าร้านเลยก็นกแก้วไทเกอร์นะครับสวยๆ แต่ก็มีดุกหนามในเจอด้วยราคาตามนี้นะครับ นกแก้วไทเกอร์800ดุกหนามในเจอ1,500ซักเกอร์500ตะเพียนสั้นนะครับ500ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่ง อันนี้จะสะท้อนแสงหน่อย ด้านนี้นะนี่ ดูด้านนี้ ก็ไม่ต่างกันนะก็สะท้อนแสงหน่อย อันนี้กระเบนนะสายกระเบน Black Diamond นะครับตัว5,000นะ นะครับ Black Diamond ปลานกแก้วก็มีครับพาคูก็มี นกแก้วกับพาคูแล้วนี่ ปลาตะพากเหลืองก็มีครับสวยๆนะแล้วก็เป็นตะเพียนทองอินโดสั้นนะ เดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆดูตรงนี้ก่อน ด้านหน้าก็มีปลาในกระบะเยอะมากนะครับแล้วก็พวกหอยมาดูมุมนี้ก่อนเลยกัน นะครับหอยเยอะมาก เต่าหินก็มีนะครับนี่ ปลาทองตาลูกโป่งก็มี เล็ก60 บาทใหญ่100ตามนี้นะครับ ปลาเป้าซีร่อน ปลาคาร์ฟก็มีนะฮะ ปลากาย ปลาซักเกอร์นะนี้ กุ้งกล้วยหอม ปลาเป้าซีร่อน ปลาเข็มก็มีนะเข็มเพื่อหมาจูก็มีนะฮะ บอลลูนประมาณนี้ เสือพ่นน้ำตัว20ก็มีนะแล้วก็ปลาสายน้ำผึ้งนะ ปลากดคังก็มีนะปลาหลด ปลาสิงโตก็มีนะครับนี่สิงโตเบลเลอร์นี่นกยูงก็มีนะครับร้านนี้เยอะมากเราก็มาเลือกกันได้ ปูกล้ามแดง เต่าคองูนะนี้ 2,500 กุ้งกล้ามแดง นกยูง นะครับเยอะมาก หลากหลายมากเต่าโซต้ามีตัว 1,200 ปูนะ นะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ นี้ก่อนนะครับฉลามหางไหม้นะก็มี ตัว80 บาท นะครับ ประมาณนี้ ตะเพียนอินเดียนะครับตัว50สวยๆนี่ ตะเพียน แพลตินัมนะครับ ตัว80 บาท ตะเพียนแพท ด้านนี้ก็ปลาหางยูงนะ ตัว20 บาทนะครับราคา อันนี้ฮะ ต่อมาก็ flower horn ก็มีนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นปลาก้างพะล่วงนะครับผมตัวละ20 บาท flower horn ตัวนี้ก็สวยดูตัวนี้ก่อน สวยนะ ต่อไปก้างพะล่วงนี่ ก้างพะล่วง
มาดูไม่ออกเลย แต่ก็พอกันนะคือว่า
แล้วก็ปลาโลหน้าเงินนะครับตัวเล็ก อันนี้ โอเคเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ด้านนี้ครับสุมาตาสั้นนะครับแล้วก็แลมบูนะครับคองโกตามนี้นะราคา นี่ฮะสวยๆ คองโกเป็นคองโกเผือกนะครับ ต่อมานี้ก็คือแรม74นะแล้วก็เรนโบว์2สีก็มีนะครับ ราคาตามนี้เลย อันนี้ก็สุมาตาสั้นนะครับ ก็จะปนทั้งทองนะธรรมดาก็เขียวปนกันนะครับสวยนะเนี่ย ตามนี้ เซเป้หางพวงนี่หลายท่านถามหานี่ อันนี้ เซเป้หางพวง สวยนะเนี่ยปลาชิ้นนี้ ต่อมาครับนี่ อันนี้เป็น white fin tetra นะครับสวยๆ อันนี้ lamp eye นะครับตัว20 บาท อันนี้หางนกยูงป่าเอนเลอร์นะ อ่ะปลาซิลแกซี่นะครับนี่4ตัว100 บาท ถ้าตัวเดียวก็30 บาทนะ นี่สวยๆเลยนะฮะ ก้างพันล่วง อ่ะ นี่ครับ อันนี้ก็สวยนะ cherry barb นะครับ แล้วก็ bloodfin นะ Black Ghost นี่ ก็จะมีตัว 80 บาท 2 ตัว 150 นะครับ อ่ะ rosy tetra แล้วก็มีเพนกวินด้วยครับเพนกวิน ปลาเป้าแคสนี่ตัว 50 บาท อ่ะพานาเมนนะครับก็คาร์ดินัลนะ คาร์ดินัล20 บาทพานาเมนตัว100นะ ออโต้60ตามนี้นะครับ อ่ะนีออนนี่ เยอะมาก ลามิโนส อ่ะโอเคนะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับดูด้านล่างเลย อันนี้ผีเสื้อแอฟริกานะตัว200นี่ ผีเสื้อแอฟริกาสวยนะเนี่ย อ่ะปลางวงช้างนะครับ300งวงช้าง แล้วก็ปลาแพะเผือกก็มีนะครับอ่ะ แพะเผือก แล้วก็แพะเขียวนะ แล้วก็เรนโบว์มากอซี่ ต้นนี้ก็ตามนี้นะฮะ มีแพะเผือก นะครับร้านฝั่งฟ่างก็มีปลาถุงขายนะครับ อย่างเนี้ยไม้จิ้มฟันจระเข้นี้คลาสสิกมาก เห็นไหมตามนี้ครับ อ่ะแล้วก็นะครับปลาไหล สวยๆนะไหลทองไหลด่าง ตอนเดียวก็จะตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ย ตัวใหญ่มาก โอเคประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นกระดี่แดงนะครับตัว50 บาทนะ นี่ครับ แล้วก็ alligator นะ ปลาแรมแดง ก็มี80 ถึง 100 บาทนะแรมแดงนี่ นะฮะ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ด้านนี้ก็ตะเพียนหน้าแดงนะครับ หางนกยูง แล้วก็เซเป้นะครับตัว10 บาท หมูอินโดก็มีนะครับนี่ หมูอินโด ด้านนี้ก็น่าสนใจนะครับนี่ สวยๆนะ นะครับปลาสอดปลามีหมด เสือสุมาตา นะครับตระกูลเตต้ามีหมดนะครับ สวยๆเนี่ย ประมาณนี้นะครับ เทวดาใครสนใจเทวดาไซส์ใหญ่มาที่นี่เลยนะครับนี่150 บาท เห็นไหม ต่อมานี่ครับ Black Ghost 80 บาท นี่อยู่ในโพรงไม้ปลอดภัยนะครับ ต่อมาก็ออสการ์นะนี่ ก็จะมีเผือก ทองแล้วก็ลายเสือนะ
เล็กสุดแล้วเล็กสุด
โอ้ออสการ์เยอะมาก กุ้งแม่น้ำก็มีนะครับ นี่ฮะใครสนใจซื้อไปก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมาด้านนี้ก็คือบอร์เนียวนะครับไซส์แบบเด็กปั้นนะจิ๋วๆไว้นะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ อันนี้ถ้าเป็นตัวใหญ่ตัวละ80ตัวเล็กตัวละ
สวยๆ
เอาเล็กสองตัวใหญ่ ได้
โอเคประมาณนี้นะครับ ก็มีตะเพียนแก้วนะครับแล้วก็ฉลามหางไหม้นะ แล้วก็ ตะเพียนทองอินโด มีหมดนะครับ
จริงๆแล็ก
ที่นี่ปลาเยอะมากอ่ะมาดูไข่เนาเห็นไหมเนี่ย ไข่เนาก็เยอะนะฮะ
ตัวเล็กสองตัวนะ
ประมาณนี้นะครับ นี่ก็มีเต่าญี่ปุ่นนะฮะเต่าญี่ปุ่นตัว800นะนี่อันนี้ แล้วก็ปักเป้าตะข่ายนะครับนี่250ปลาลากกล้วยนะนี้ ตัว50 บาทอันนี้ก็แปลกดีนะลากกล้วย ดูน้ำในเจอ ด้านในนี่ครับนะด้านใน อยู่ตรงกองฟองน้ำอ่ะแล้วก็ Red Tail Tiger นะครับเป็นไฮบริด Tiger โชมาโนนะตัว150มังกรน้อย ต่อไปเสือเยอรมันนะครับ มีสีด้วยอันนี้ตัว20 บาท ครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ นี่ก็คือปลาตองลายเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยปลาสวยๆเยอะมาก เสือต้อลายเล็ก นี่ตึมเลยนะฮะ ปลาเยอะเหมือนเป็น warehouse เลยนะครับเยอะมาก นะครับเยอะมาก มาดูมุมนี้อีก ต่อมาซิลข้างขวานลายเล็กนะครับส้มๆสวยเนี่ยปลาไทยเนี่ยสุดยอด ดูตามนี้นะฮะ10 บาทนะ ซิลข้างขวาน ต่อมาก็หางนกยูงนะครับหางนกยูงนะ สวยๆ เป็นโค้ยนะเขาบอกโค้ย ตัว80 บาทคู่หนึ่งก็150นะครับ ดูตามนี้ อันนี้ครับ อันนี้หางนกยูงเหมือนกันนะหูช้าง อันนี้เป็นตัวเมียนะ ด้านนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นฟิงเกอร์นะครับ เนื้อปลาสวยเยอะมากเลยที่เนี่ยตัวเลือกเยอะมาก กาเผือกก็กาแดงนะ นี่ปลาสิงสวยเหมือนกันนะที่นี่ สีสดสด ราคาเยอะมาก อันนี้เป็นเทพาสั้นนะครับน่ารักเลย เสือตอลายเล็ก อันนี้ครับ ปลาเกล็ดแก้ว ปลาสิงนะอันนี้สิง5 สีนะ แล้วก็ปลาสิงดำ ด้านในก็เป็นดุกด่างนะครับประมาณนี้นะครับ ปลาเทวดานะครับก็มีตัวเล็กนะ20 บาท เนี่ยสวยๆนะนี่ นี่ครับอันนี้3 สีนะเทวดา3 สี20 บาทเหมือนกัน อันนี้ฮะ เยอะมากนะครับเทวดา ก็เนี่ยครับเยอะมาก ดูด้านล่างนะครับด้านนี้ ปักเป้านะครับก็มีปักเป้าเขียวนะนี่ ตัวเล็ก200ใหญ่250นะประมาณนี้ อันนี้ก็ใส่น้ำผึ้งนะ กับปลาสอดนี่ไม้จิ้มฟันจระเข้80 บาทคลาสสิกอันเนี้ย เยอะมากนี่ฮะ ปักเป้าเขียวก็ อยู่ด้วยกันนะ มีปักเป้าขนด้วยนะเดี๋ยวดูดิปักเป้าขนอยู่นี่ครับ อันนี้ปักเป้าขน นี่ครับสาพันหอยนะดูงี้ อันนี้จะแคบหน่อยนะครับ ก็พยายามถ่ายให้ได้นะครับ ปักเป้าเยอะมาก โอเคครับประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นเวชภัณฑ์นะครับอันนี้เยอะมากสำหรับปลานะ ด้านนี้ก็เต่านะเต่าน้ำ ประมาณนี้ครับเวชภัณฑ์เยอะมาก นะครับปั๊มอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลาเห็นไหมนี่ฮะ นะครับอุปกรณ์ข้างในก็เป็นปั๊มมาเยอะมากนะ คือมาที่นี่ครบหมดนะมาเลือกได้เลยครับในการเลี้ยงปลาเนี่ย นี่กรองก็สำคัญนะเวลาเรา ใช้น้ำห้ามมีคลอรีนนะครับในการเลี้ยงปลาต้องใช้น้ำกรองนะกรองอย่างเงี้ยเครื่องกรองคาร์บอนโอเคเลย นี่ครับประมาณนี้ครับเยอะมากนะหลอดไฟอะไรข้างในก็มีนะครับ เนี่ยครับหลอดไฟข้างในเห็นไหม เยอะมาก หลอดไฟนะฮะ อันนี้ฮะ เยอะมาก
ไฟ <coughs> LED
ไฟสำหรับไม้น้ำก็มีนะครับ อันนี้ด้านนี้ นะครับ เยอะมากอ่ะ มาได้ครับร้านฝั่งฟ่างนะ ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็กนะครับโหลเลี้ยงปลาก็มีหมดนะ โหร้านนี้ใหญ่ใหญ่จริงๆฮะ forceps ในการ ปลูกพืชอะไรก็มีหมดหรือว่าที่เกลี่ยดินนี่ที่เกลี่ยดินปลูกไม้น้ำเนี่ย อ่ะด้านล่างนี้ก็ forceps ก็มีนะครับเห็นไหม forceps ยาวๆประมาณนี้ครับเยอะมาก คือมาที่นี่อุปกรณ์ครบวงจรในการเลี้ยงปลาเยอะมากเนี่ยตู้ปลาแบบไฮเทคเลยเห็นไหม อย่างเงี้ยฮะ แบบตู้ปลาเลี้ยงปลาทะเลได้เลยครับอันนี้ ดูด้านนี้ เยอะมากนะครับนี่ ฉากหลังเลยก็มีนะครับนี่ อันนี้ฮะ นะมีครบหมดนะครับ ฝากด้วยนะครับร้านฝั่งฟ่างนะครับตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็กนะ นะครับตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็กเลย สมมุตินะตรงข้ามสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ใช่ไหมครับก็เยื้องๆเข้ามาเนี่ยเซเว่นก่อนแล้วก็ข้างๆเซเว่นนะครับร้านนี้เลยแนะนำนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับบ๊ายบายเดี๋ยวผม ให้เบอร์ติดต่อให้ตรงนี้เลยนะ นะครับบ๊ายบาย